Hey, hello.
สวัสดีครับทุกคน
ไม่มีตำป่าไอ้สัตว์
Hey, hello.
สวัสดีครับ
Hey, hello.
มันต้องการ
หนี
เฮ้ย Hey, hello. Hey, hello.
มันต้องการโล่
มึงอ่านให้มันดี
เฮ้ย
มันต้องการโล่
ๆ มึงพิมพ์ผิด
เฮ้ย Hey, hello.
ไม่มี
เฮ้ย What are you doing? It looks so much fun.
เอ้าแล้วมึงไปทำยังไงมาก็เลยว่าอย่างนี้
นั่งเล่นหำจากของ
เฮ้ย
ว่ากูแดกส้มตำอยู่มึงยังมาถามกูอยู่ห่วย
บงลังมาคุยกันใหม่
Hey, hello.
มันต้องการโล่
What are you doing? It looks so much fun.
มันจะฟันน่ะ
Hey, take it easy. Come on.
เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานไม่
โล่
โผล่มาทั้งวันเลย
เฮ้ย
ไม่เข้าใจจริง ๆ เลย
เฮ้ย
เอ้าแล้วมึงไปทำยังไงมาก็เลยว่าอย่างนี้
หัวงอก
เฮ้ย
โอ้ย
มาคุยกันใหม่
Hey.
เฉาก๊วยชากังราว
เฮ้ย
โอ้ย
มันต้องการโล่ มันต้องการโล่ มันต้องการโล่
บงลัง